ก่อนจะไปถึงเรื่องพระเอกว่าแบบพระเอกไปแก้แค้นใครบ้างเจอเหตุการณ์อะไรบ้างนู่นนี่ขอเล่าเรื่องราวของเมืองนี้เป็น setting คร่าวๆก่อนละกันเขาจะเรียกเมืองนี้ว่าเมืองเล็กนะคะซึ่งเขาก็จะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเป็นถ้ำอะไรสักอย่างด้วยแหละอ่าคือ สามพัน ปีก่อนนะคะมันมีเหตุว่ามังกรเนี่ยสู้กับเซียนกระบี่แล้วทีเนี้ยอีมังกรมันกากมันก็แพ้ไปนะคะแต่มันไม่ได้ขิดปราณมังกรต่างๆเนี่ยก็กระจายไปเป็นพวกวัตถุบ้างหรือไปเป็นมนุษย์บ้างนะคะซึ่งเขาจะเรียกกันว่าวาสนาเนาะถามว่ามังกรยังอยู่ไหมจริงๆมันก็ยังอยู่นะเพราะว่าอีมุกมังกรเนี่ยมันก็ทำให้นางกลับมาเกิดอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าอีมังกรเนี่ยมันเป็นอีมังกรเนรคุณนะคะพระเอกเคยช่วยชีวิตนางไว้ในตอนที่นางลำบากมันไปกินวาสนาพระเอกกินวาสนาพระเอกไม่พอพอพระเอกแบบขอความช่วยเหลือเพราะว่าเพื่อนตัวเองอะถูกพวกเซียนทำร้ายแล้วกำลังจะตุยอีมังกรไม่ช่วยอีเนรคุณอีสันดาน สามพัน ปีที่มึงถูกสะกดมาเนี่ยมึงไม่รู้จักสำนึกเลยนะมึงน่าจะอยู่อีก สามหมื่น ปีนะอีห่าทีนี้ใครเป็นคนสะกดมังกรเขาเรียกกันว่าเป็นสี่ลัทธินะคะที่ช่วยกันสะกดมังกรเขาก็จะเอาแบบเครื่องรางคุ้มภัยต้านภัยอะไรสักอย่างหนึ่งจำชื่อไม่ได้นะคะแล้วหนึ่งในสี่ลัทธิเนี่ยเขาจะส่งคนหนึ่งมาเป็นคนควบคุมกฎต่างๆก็คือปรัชญาเมธีปรัชญาเมธีก็ปรัชญาสมชื่อนะคะเดินมาแต่ละทีแอคอาร์ตพูดกับพูดกรนั่นนี่แต่จริงๆแล้วเป็น ignorant เห็นพระเอกลำบากเห็นคนอื่นลำบากกว่าจะยื่นมือช่วยแต่ละทีอุ๊ยอีอะอีอะอีหาคือถามว่ามันได้ช่วยพระเอกไหมมันก็มีจังหวะที่มันได้ช่วยพระเอกอยู่แหละแต่กว่ามึงจะช่วยนะแหมอีดอกเพิ่งรู้สึกตัวเหรอทีนี้เนี่ยไม่มั่นใจว่ามันเป็นเกี่ยวกับโชคชะตาหรือมันเกี่ยวกับอะไรกันแน่นะคะที่เมืองอ่ะมันก็จะถล่มจะสูญสิ้นเมืองแล้วนะเพราะว่าไอการที่เมืองจะถล่มเนี่ยมันจะทำให้พวกเซียนที่มันอยู่รอบนอกเนี่ยต้องยิ่งรีบเข้ามาแย่งชิงพวกวัตถุหรือว่าคนที่เป็นวาสนาต่างๆความซวยครั้งที่หนึ่งของพระเอกเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยคือเหมือนกับพ่อของพระเอกเนี่ยไปรู้ความลับมานะคะว่าผู้คนที่อยู่ในเมืองเนี่ยก็คือแต่ละคนเป็นเหมือนเครื่องเคลือบนะคะคือเกิดมาจากเครื่องเคลือบหลอมมาหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละที่แบบทุกคนมันจะมีวาสนากับตัวเองด้วยเนาะตัวเครื่องเคลือบตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดมีคนซื้อไปเหมือนกับมีคนมารับเอาไปเป็นสิทธิ์นู่นนี่นั่นเขาจะสามารถควบคุมได้นะคะตัวของพ่อเนี่ยเป็นเครื่องเคลือบที่ธรรมดานะคะไม่มั่นใจว่าธรรมดาด้วยตัวเองหรือว่าคนที่สร้างเนี่ยจงใจให้มันธรรมดานะไม่มั่นใจเหมือนกันแล้วก็ตัดสินใจทำลายเครื่องเคลือบของพระเอกด้วยพอหลังจากที่พ่อทำลายไปแล้วอะมันทำให้ตัวพระเอกเนี่ยวาสนาน้อยลงไปและอ่ะอีมังกรก็มากินวาสนามันอีกก็ยิ่งน้อยไปอีกอันนี้เท่าที่เราตีความนะไม่รู้ตัวเองตีความผิดหรือเปล่าถ้าเกิดผิดพลาดตรงไหนขออภัยด้วยนะคะแล้วก็สามารถคอมเมนต์บอกเราได้นะอย่างที่บอกว่ารายละเอียดยิบย่อยมันเยอะมากไม่รู้ว่าตัวเองฟังแปลเข้าใจถูกหรือเปล่าความซวยอย่างที่สองก็คือเรื่องปลาคราฟแต่อันนี้จะเรียกว่าซวยไหมเรียกว่าดีแล้วแหละที่ไม่ไปกับเขาตัวของพระเอกเนี่ยมันเคยจับปลาคาร์ฟได้ตัวหนึ่งเนาะมันไม่ใช่ปลาคาร์ฟหรอกมันชื่อว่าปลาหนิวอี้อะไรสักอย่างเนี่ยแหละซึ่งจริงๆมันเป็นมังกรนะคะด้วยความคนดีเนาะแล้วก็เก็บปลาเนี่ยไปให้น้องที่เป็นญาติตัวเองนะคะนักโทษจากต่างแดนที่มันเข้ามาเนี่ยมันก็พยายามตามหาเนาะว่าใครเป็นคนเก็บปลาตัวนี้ได้นะคะเพราะปลาตัวนี้มันเป็นมังกรวารีเนาะก็ถือ